ถอนความทุกข์ให้ไว ปาดน้ำตาให้แห้งหาย ความถูกต้องความชอบ ธรรมยังอยู่ไกล คงความมั่นใจ ให้ยั่งยืน ความคนนั้นยังมีทางสู้ ยั่งยืนอยู่ โดยไม่ฝืน ให้กำลังใจกันทุกค่ำคืน เพื่อรอเห็นความจริง ในจริง ยืนหยัดไม่เปลี่ยนข้าง จนกว่าจะปรากฏทุกสิ่ง ให้กำลังใจกัน ปลอบพึ่งพิง กว่าทุกๆสิ่งจะผ่านพ้นไป1 ปี ผ่านมาคืออุปสรรค คงลำบาก น่าสงสัย จู่ๆพลิกเพราะขนได้ไง ปิดจ็อบช้าไป ใครจะชิน ผู้ต้องหาหรือ แค่ ขั้นแรก ยังมีเรื่องแปลกๆให้ติฉิน กฎหมายยังให้ ไร้ราคิน จนกว่าจะสิ้น กระบวนความ จากอาจารย์พิรชัชนะครับ ก็ อยากให้นะครับทุกท่านมีกำลังใจนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ขำนะครับ ก็พยายามไม่ขำนะ มันมีหลากหลายครับ ผมมีข้อสังเกตส่วนตัวมากนะครับผมมีข้อสังเกตส่วนตัวมาก ผมเห็นความแปลกๆก็มากครับ จะลองพูดเท่าที่จะทำได้นะครับ ส่วนมากจะให้กำลังใจนะครับ ผมจะให้เห็นมุมต่างๆนะครับที่มันน่าสังเกตนะครับนะณปัจจุบัน อย่างที่ทราบนะครับ ให้ยอมรับเรื่องนี้ก่อนณปัจจุบัน ลุงพลของเราเป็นผู้ต้องหา นะครับ แต่ กฏหมายนะครับให้ไว้แม้แต่ ท่านผบ.ตร.ก็บอกชัดนะครับว่าการต่อสู้อีกยาว ท่านยังบอกไปถึงครอบครัวแม่น้องชมพู่ด้วย นะท่านฝากไปถึงครอบครัวแม่น้องชมพู่ด้วยว่านะครับ คือประมาณว่าแม่นะ มันการต่อสู้นั้นอีกยาวนะครับอันอีกยาว นะครับไม่ต้องเอาเป็นเอาตาย นะลุงพลยังไม่ใช่คนที่ ศาลตัดสิน คุณจะเอาเป็นเอาตายไม่ได้หรอกนะ การต่อสู้ยังอีกยาวนะครับ และ ยังถือว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับ ยังถือว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับกำลังใจจากไหนดีที่สุดครับ พอผมดูที่มาของกำลังใจเนี่ยนะครับ ครอบครัวเขาเนี่ยให้กำลังใจลุงพล บอกว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ แม้แต่ตาชาญก็ นะครับ นะ เรียกว่ายังให้ ความหวังเป็นกำลังใจให้ลุงพลนะฮะ มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือไม่นะครับ เอาเป็นว่า นะครับ ส่วนคนที่เกลียดนะ ท่านมาถล่มผมได้เลยครับ ผมจะรับ ไม่มีปัญหาครับ ผมจะจูงใจคุณให้เป็นมนุษย์ขึ้นมา ผมจะจูงใจคุณให้เป็นมนุษย์ขึ้นมา ถ้าผบ.ตร.บอกว่าลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์ตามกฎหมาย สื่อทั้งหมดที่โจมตีเนี่ย หมายความว่าคุณไม่มีความเป็นคน นะครับ คุณเคลียร์ได้ครับบอกว่าคุณก็บอกแค่ว่า เบื้องต้นนี้ลุงพล นะครับ มี เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานสืบสวนสอบสวนอ้างว่า นะครับอ้างว่านะครับ มี หลักฐานว่าเป็นผู้กระทำผิด นะครับ ไม่ใช่การตัดสินนะครับ ไม่ใช่การตัดสินนะครับคุณ รู้กฎหมายหรือไม่เนี่ย ผมเห็นสื่อผมแล้วก็ละอาใจครับสื่อประเทศไทยนี่ละอาใจมาก นะครับ เล่นไปทำกราฟิกให้ลุงพลฆ่าให้ลุงพลทำอะไรหมดแล้วครับ ในกราฟิก ผมก็บอกว่าคุณจินตนาการครับ นะครับ ก็ ดีใจกับ คุณอ๋อใช่ไหมฮะคุณอ๋อ DIY ใช่ไหมฮะ ที่ได้ข่าวว่าได้รับอิสรภาพ ได้ เขาเรียกว่าในชั้นแรกนะครับคือได้ประกันตัวออกมา แสนกว่ามั้งแสนนะ ได้ประกันตัวออกมาต้อง ขอบคุณไปยังท่าน ทุกท่านนะครับที่ให้การ ช่วยเหลือนะ ทุนทรัพย์ในเบื้องต้นนะครับให้กับ แอดอของเรานะครับแอดอของเรานะครับ ผมมีหลายอย่างครับผมจะให้ข้อสังเกตเฉยๆนะแค่ข้อสังเกตนะครับผมไม่ได้ไปกล่าวหาใคร นะครับ รับรองว่าไม่มีผิดนะครับ นะอันดับแรกก็ขอให้กำลังใจไปทั้งลุงพล ครอบครัวลุงพลทั้งหมด นะครับ ตาชาญ พี่สาว พี่น้องสาวที่ชื่อ อะไรครับ น้าต่ายใช่ไหมฮะ แล้วก็ตาชาญยายสมควร แล้วก็ป้าแตนลุงป้าแตน น้องสองคนเลยนะฮะ น้องมนน้องโอมนะครับ อาจารย์พิรชัชและ FC ลุงพลทั้งหมด300กว่าคนตรงนี้ ขอมอบกำลังใจนะครับ จิตใจเข้มแข็งไว้ครับยังมี แสงตะวันจะขึ้น แน่นอนครับมีแสงตะวันจะขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะเราเห็นความอะไรหลากหลายนะเราก็ คือจะบ่งบอกว่า กระบวนการมันมี3กระบวนการ กระบวนการแรกปิดจ็อบ ปิดจ็อบ ปิดจ็อบของเขานะครับ เขาก็หมดหน้าที่แหละครับเขามีหน้าที่ในการ ไปดูซิว่าใครน่าจะเป็นคนกระทำผิด และในขั้นนี้เขาเชื่อว่าลุงพลเป็นคนผิด แค่นี้เองครับ นะครับ อย่าเพิ่งไปตัดสิน อย่าเพิ่งไปดีใจออกนอกหน้าอย่าเพิ่งทำเหมือนตำรวจตัดสินตำรวจตัดสินไม่ได้ครับตำรวจตัดสินไม่ได้แต่ตำรวจทำตามกระบวนการว่าเชื่อว่านี่คือผู้กระทำผิดจึงมีอำนาจ นะในการขอหมายจับศาลอนุมัติหมายจับเบื้องต้นนะครับเพราะว่าศาลจะต้อง มีการต่อสู้ในชั้นศาลตราบใดที่ ผู้ ถูกกล่าวหาเนี่ยนะฮะหรือผู้ เขาเรียกว่าผู้ ต้องสงสัยไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย นะครับ ผู้นะกล่าวหาถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับ ว่าเป็นผู้ร้ายเนี่ยนะครับ ถ้าไม่รับ นะไม่รับผิดทุกข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับ นะเรียกว่าก็ต้องไปต่อสู้ในชั้นศาล เห็นไหมครับศาลอนุมัติให้จับจริง นั่นคือเชื่อในขั้นตอนแรกถ้า กฎหมายก็ให้ครับ ให้ความเป็นมนุษย์ ไว้ นะครับเพราะทุกขั้นตอนในโลกนี้มันมีจุดผิดพลาดได้หมดครับ ทุกขั้นตอนในโลกนี้มีจุดผิดพลาดทั้งหมด นี่คือเจตนาของกฎหมายครับ นี่คือเจตนาของกฎหมาย มันไม่ได้ให้บอกว่า มีกระบวนการเดียวคือสืบสวนสอบสวนบอกใครผิดก็ติดคุกเลยมันไม่ใช่อย่างนั้น เจตนาของกฎหมาย เพราะรู้ว่ามนุษย์คือคนรักษากฎหมาย มนุษย์คือคนทำงานเกี่ยวข้องกับความ กระบวนการ มนุษย์มันมีดีและไม่ดี เจตนาของกฎหมายเนี่ยเขียนไว้เพื่อตรวจสอบกันและกัน นะครับตรวจสอบกันและกันนะครับ พนักงานสืบสวนสอบสวนมีหน้าที่เท่านั้นครับในเบื้องต้นในการลงพื้นที่หา อย่างหนึ่งอย่างใด ส่วนเรื่องขนนะครับท่านทนายได้ พูดหมดแล้วนะครับ หนึ่งเบื้องต้นนะขนไม่มีรากขนสักอัน ถ้ามีรากขนมันจะสามารถ รู้ได้อีกแบบ แต่มันมีแต่เส้นขนมันก็จะเทียบเคียงได้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ถ้า มีรากขนเง่าขนใช่ไหมฮะมันยังมี เนื้อเยื่อ มันก็จะเป็นอีกแบบ นะครับ แต่เขาบอกว่ามันเป็นท่อนเส้นขนนะ มันไม่สามารถระบุใครได้ครับมันสามารถระบุใครได้ แต่มันก็เอาไปประกอบส่วนอื่น เอาไปประกอบส่วนอื่น นะครับว่ามันจะมีคนเหมือนกันเยอะมันจะต่างจาก DNA ในแบบอื่นนะครับ ในแบบอื่นคือ DNA ที่ของใครของมันเลยนะครับ แต่อันนี้มันจะเป็นลักษณะว่า นะครับ ไม่ระบุบุคคลได้ นะครับ ดังนั้นเมื่อมีจุดนี้นะครับเรียกว่าท่านทนายได้จุดหนึ่งแล้ว ได้จุดหนึ่งแล้วนะครับ ต่อมานะครับต่อมานะเราก็จะวิเคราะห์เท่าที่จะคุยได้นะ ผมพูดอย่างนี้นะไม่ต้องคิดมากนะครับแต่ผมส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะ ส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะครับ ตำรวจขอหมายจับ ก็อีกเรื่องหนึ่ง ศาลอนุมัติหมายจับก็อีกเรื่องหนึ่ง ทำไมจึงมี ระบบ สื่อสาธารณะออกมา ให้ สื่อสารทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ย รู้ล่วงหน้า รู้เรื่องหน้าได้ว่าจะออกหมายจับสังเกตไหมครับ มันไม่เคยมีนะไม่เคยมี นะครับ นะไม่เคยมีนะครับ มีแต่ไปควบคุมตัวเสร็จแล้วไปแสดงหมายจับ นะครับ หรือถ้าคุณจะไปเคาะประตูใครเนี่ย เขาจะถามหาหมายก่อนมีหมายอะไรไหมจากศาลเนี่ย นะครับ ถ้าตำรวจไปถ้าคนร้ายเนี่ยรู้ตัวถ้าเขาอันนี้จริงเขาก็ต่อสู้ นะ แต่อันนี้ให้สื่อออกล่วงหน้าไปตั้งแต่เมื่อคืนครับ แล้วจะมาเป็นทางการด้วย <laughs> ตำรวจมาเป็นทางการตอนเช้าครับผม คุณส่งสัญญาณอะไรเนี่ยคุณส่งสัญญาณว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ย ถ้าคนจะหนีก็หนีได้ นะครับ ผมไม่เข้าใจตรงนี้ สื่อเขารู้หมดแล้วตั้งแต่เมื่อคืน แต่ตำรวจจะมาตอนเช้าอย่างเป็นทางการนะ อย่างเป็นทางการศาลจะไปถึงอย่างเป็นทางการ นะครับ เรียกว่าถ้าลุงพลชั่วจริงเนี่ยนะครับลุงพลต้องเพ่นก่อนนะครับลุงพลต้องเพ่นนะครับ ผู้ต้องหาต้องเพ่นครับมีการออกหมายจับโดยสื่อออกไปก่อนนะครับ และตำรวจค่อยไปเมื่อตะวันขึ้น เมื่อตะวันขึ้นตำรวจถึงไป <laughs> นะครับผมงงเรื่องนี้นะ ถ้าในประเทศไทยต่อไปเนี้ย การออกหมายจับเนี่ย ดีนะสื่อไม่ไปรอที่หน้าศาลนะ ผมว่ามันไม่ควรนะ ผมว่ามันไม่ควรและก่อนนี้ที่มีคนประกาศว่าจะจับลุงพล ตั้งแต่กุมภามันคืออะไรครับมันคืออะไรอะนะครับ อันนี้สื่อทุกแขนงรู้หมดเลยครับสื่อใต้ดินก็รู้อะไรก็รู้ นะครับ สื่อกีฬาก็รู้ครับ สื่อนั่นสื่อนี่รู้หมด ว่าประกาศจับลุงพลนะ ออกหมายจับลุงพลนะ ออกหมายอ่ะ คำว่าออกหมายจับเนี่ยตำรวจขอหมายจับ ศาลอนุมัติหมายจับ ศาลก็คือผู้ออกหมายจับ แต่สื่อสารมวลชนรู้หมดเลยว่า หมายจับออกมาแล้วนะครับรู้ก่อนใครเลยนะ มันเหมือนส่งสัญญาณให้คนที่ถ้าเป็น คนทำผิดจริงหนีก็หนีไปแล้วครับ อันนี้ข้อสังเกตหนึ่งนะว่ามันแปลกๆนะมันแปลกๆนะครับสอง